ความเชื่อที่ครอบคลุมเพราะเนื่องจากว่ามันให้คำตอบแก่มนุษย์ ทุกเรื่องแม้กระทั่งในช่วงที่เขาเกิด จนกระทั่งเขาเสียชีวิต มีหนำซ้ำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก่อนที่เขาจะเกิดด้วยซ้ำ อัลลอฮ์ทรงแจ้งถึงอะไร การกำหนดสภาวะการต่างๆและหลังจากที่เขาได้เสียชีวิต อัลลอฮ์บอกถึงเขาจะเผชิญกับอะไร เขาจะไปไหน และเป้าหมายของเขาคืออะไร แม้กระทั่งก่อนที่คุณพ่อของเขาจะแต่งงานกับแม่ของเขาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะต้องทำยังไงปฏิบัติยังไง จนกระทั่ง เขาได้ถึงที่หมายนั่นก็คือสวนสวรรค์ หรือ เข้าสู่ไฟนรกขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เรานั้นออกห่างจากไฟนรก นี่คือหลักความเชื่อในหลักการศาสนาที่ครอบคลุมทุกอย่างไม่มีหลักความเชื่อใดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะเหมือนกับหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลาม ไม่มีศาสนาใดที่ให้ สารบบชีวิตของมนุษย์ครบถ้วนสมบูรณ์ อื่นจากหลักการศาสนาอิสลาม นี่คือสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มวลการสรรเสริญ การเชิดชูเกียรติการขอบคุณล้วนแล้วจะต้อง ประสบแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาล้วนแล้วเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ผู้ทรงบริหารจัดการผู้ทรงดูแลสิ่งถูกสร้างทั้งหมดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ที่ไม่มีอะไรตกหล่น ไม่มีอะไรบกพร่อง ในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวงโคจรต่างๆ จักรวาลต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง มันไม่ได้บกพร่อง แต่เมื่อใดที่อัลลอฮ์ทรงทำให้จักรวาลหรือสารบบต่างๆที่มันสมบูรณ์ มันพังทลายลง ก็ไม่ยากสำหรับอัลลอฮ์ไม่เป็นสิ่งที่ยากสำหรับอัลลอฮ์นั่นก็คือวันอวสานนั่นเอง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือจุดเด่นหนึ่ง ในการที่เรานั้นจะต้องอะไรปลื้มปิติกับหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลาม ว่าหลักความเชื่อหลักการศาสนาอิสลามจะต้องหยุดอยู่ที่หลักฐานอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจุดเด่นที่หนึ่ง และจุดเด่นที่สองเราจะต้องเชื่อว่าหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลามคือสิ่งเร้นลับที่ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้เว้นแต่อัลลอฮ์เราจะต้องอ้างอิงหลักฐานที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และประเด็นที่สามเราจะต้องภาคภูมิใจว่าหลักความเชื่อในหลักการศาสนาอิสลามครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีอะไรจะมาครบถ้วน อื่นจากหลักการศาสนาอิสลาม